ขอให้ค่ำคืนนี้คนที่คิดจะจับผิดกันในวันพรุ่งนี้ เลิกจับผิดกันเสียทีนะโยม เราก็มีดีของเรานะ ถ้าหากว่าใครมาจับเราให้ถูกเนี่ย ก็เหมือนการจับมีดถูกก็สามารถที่จะไปฟันไม้จะไปทำประโยชน์อะไรก็ไปทำได้ แต่ส่วนใหญ่เวลาพอจับเราผิด มาจับในส่วนที่ไม่ดีของเรา เราทุกคนก็ล้วนมีข้อเสีย เมื่อจับผิดเรา มันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรได้กับมีดเล่มนี้เลย เราก็มีคมของเรานะ เราก็มีข้อดีของเรานะ แต่คืนนี้ขอให้ไปเปลี่ยนใจคนที่คิดจะจับผิดเรา มาจับถูกของเราเสียทีหนึ่งเถิด มาจับให้เราถูกๆซะ มาดูข้อดีของเราและเอาข้อดีของเราไปร่วมกับคุณในการช่วยกันพัฒนา มีดเล่มนี้ยังพัฒนาอะไรได้อีกเยอะ ถ้าหากว่าจับผิดกัน สุดท้ายมันก็เจ็บ เจ็บด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ วันนี้ขอให้ค่ำคืนนี้จงเป็นค่ำคืนที่ไปเปลี่ยนใจคนที่คิดจะจับผิดเราในวันพรุ่งนี้ จับเราให้ถูกเสียที เราก็มีดีที่จะพร้อมพัฒนาไปกับคุณ อย่าจับผิดกันเลย ชีวิตจะได้พัฒนาร่วมกันไป ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังสู้ชีวิตทุกๆคน ขอเจริญพร